เพื่อนๆอาจจะสงสัยกันนะครับว่าถ้าเกิดเราใช้ไม้ที่มีค่าพัตต์สูงๆเนี่ยมันจะแสดงผลออกมาอย่างไรคำตอบนั่นก็คือเราก็จะเห็นเส้นแบบนี้โผล่ออกมา เส้นตัวนี้เรียกกันว่าเส้น guideline ครับ ซึ่งจะมีลักษณะการใช้งานคล้ายๆกับยาพัตต์ที่เราใช้กันบนกรีนทั่วไป แต่ถึงแม้เราจะเบี่ยงเส้น guideline ตัวนี้ให้ไปตรงกับปากหลุมแล้ว แต่นั่นก็ยังไม่ใช่ค่าที่แท้จริงครับ เราจะต้องมีการคำนวณเพิ่มเติมเองอีกนิดหน่อยครับ แล้วก็เบี่ยงเพิ่มไปอีกเล็กน้อย สาเหตุที่เราต้องมีการเบี่ยงเพิ่มนั้นก็เพราะว่าตัวเส้น guideline นั้นแท้จริงแล้วอ้างอิงตามค่าพัตต์ที่มีติดตัวเราอยู่ เรียกง่ายๆว่าเป็นแค่ไกด์บางส่วนเท่านั้นครับ ยังไม่ใช่ทั้งหมดครับพอมาถึงตรงนี้เพื่อนๆคงจะสงสัยแล้วว่าเราจะมีวิธีการคำนวณอย่างไร และค่าพัตต์ที่ติดตัวเรานั้นสามารถดูได้ที่ตรงไหนสำหรับค่าพัตต์ที่ติดตัวของเรานั้น เราสามารถเข้ามาดูได้ที่หน้าต่างตัวละครครับ ซึ่งในหน้าต่างนี้จะบอกให้ผู้เล่นทราบเลยครับว่าเรามีค่าสถานะแต่ละค่าเท่าไหร่บ้าง และมาจากตรงไหนบ้าง ยกตัวอย่างเช่นมาติน่าที่ท่านผู้ชมกำลังชมณปัจจุบันนี้ มาติน่านั้นมีค่าพัตต์รวม 280 กว่าหลักๆนั้นมาจากไม้พัตเตอร์ โดยเฉพาะไม้เกรดระดับตำนานสีทองเนี่ยจะมีค่าพัตต์ที่สูงมาก 250 แต่ถ้าหากว่าเป็นเกรดที่ต่ำกว่าเนี่ยก็จะมีค่าที่ลดลงมา อย่างเช่นเกรดหายากตอนนี้ก็จะเหลือ 92 แต่ถ้าเกิดเป็นเกรดสีม่วงชั้นยอดก็จะ 150 โดยประมาณ ในเมื่อเราทราบค่าพัตต์รวมของตัวละครแล้ว ในขั้นตอนต่อมาผมก็อยากจะแนะนำให้เพื่อนๆ แปลงค่าพัตต์ที่ได้ให้กลายเป็นเปอร์เซ็นต์เพื่อที่ว่าจะได้ง่ายต่อการคำนวณนะครับ โดยผมได้ตั้งสมมุติฐานเอาไว้นะครับว่าเกมนี้เนี่ยค่าพัตต์สูงที่สุดน่าจะเต็มที่ที่ 1,000 ครับ เพราะฉะนั้นเบื้องต้นเนี่ยค่าพัตต์ 100 เราก็จะได้เส้น guideline ที่เห็น 10% และในเมื่อมาติน่ามีค่าพัตต์ 286 เส้น guideline ที่เราจะได้ก็คือ 28% ดังนั้นครับผมจึงสรุปได้ว่าช่วงต้นคลิปที่เราเห็นนั้นน่ะเส้น guideline มีความยาวประมาณ 28% เท่านั้น พอเราทราบค่าตัวนี้แล้วนะครับ ก็จะทำให้เราสามารถคำนวณได้ง่ายแล้วล่ะครับ หลังจากที่เราทราบแล้วว่าเส้น guideline ที่เรามีเนี่ยมันยาวกี่เปอร์เซ็นต์ เรานำค่าที่ได้นั้นมาใช้คำนวณในสถานการณ์จริงกันดีกว่า ขั้นแรกสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ ขยับตัวเส้น guideline นั้นไปให้ตรงปากหลุมให้มากที่สุด ในกรณีที่มีระยะไกลมากๆเนี่ยอาจจะกะยากสักเล็กน้อย บางทีอาจต้องมีตัวช่วยเช่น ไม้บรรทัดมาทาบที่บนโทรศัพท์ของท่านครับ และในเมื่อเส้น guideline นั้นไปชนที่ปลายปากหลุมแล้ว ขั้นตอนต่อมาก็คือเราต้องหาให้ได้ครับว่าระยะห่างระหว่างปากหลุมไปจนถึงปลายเส้นที่เราจะตีไปเนี่ยมันมีความห่างประมาณเท่าไหร่ ผมขออนุญาตพูดคำศัพท์แบบชาวบ้านชาวบ้านเลยนะครับ แบบปังย่าเลย นั่นก็คือการนับช่องครับ เรามาทำให้รูปนี้ดูง่ายยิ่งขึ้นดีกว่า โอเค ชัดเจน 1 ช่องก็จะมีลักษณะเป็นอย่างนี้ พอเราจับเส้นแบ่งครึ่งเนี่ย เราก็จะได้เ 0.5 ช่องซ้ายขวา แล้วถ้าเกิดผมอยากจะซอยย่อยทางด้านซ้ายทีละจุดทีละจุดก็จะได้จุดละ 0.1 ช่อง ซึ่งโดยรวมเราก็จะได้ 5 เส้นพอดี แต่ถ้าเกิดเป็น 10 เส้นก็คือ 1 ช่อง เอาละเรามาดูกันต่อว่าระยะห่างที่ว่ามานั้นมันห่างเท่าไหร่ ซึ่งด้วยสายตาอันเฉียบคมของผมนะครับ ผมก็กะแล้วโดยประมาณมันน่าจะประมาณ 0.3 ช่องครับ เนื่องจากว่ามันผ่านครึ่งของครึ่งอีกทีคือมันต้องเกิน 0.25 แน่ๆ และมาที่ไฮไลท์ขั้นตอนหลักสำคัญของเรานะครับนักเรียนเตรียมปากกาดินสอมาจดไว้ด้วยครับ หลังจากที่เราได้ค่าต่างๆมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็สามารถแทนค่าได้อย่างนี้ครับ ช่องระยะห่างระหว่างปากหลุมกับเส้นตี หารด้วยค่าพัตที่แปลงเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว หาร 100 อีกครั้ง วงเล็บนะครับทำในวงเล็บก่อนนะ แล้วค่อยมาจับหารกันอีกที มาแทนค่าครับ มันก็เท่ากับระยะห่างเมื่อกี้ก็คือ 0.3 วงเล็บ 28% ที่หาร 100 คำตอบที่เราจะได้ก็คือ 1.07 ช่องครับ มาครับเรามาลองกันเลยดีกว่าว่าขยับไป 1.07 ช่องจะประมาณไหน โอเค ซูมเข้าไป 1 ช่องก็จะประมาณนี้ครับ น่าจะประมาณนี้นะ เรามาลองตีกันดูดีกว่าว่าลูกมันจะลงจริงตามที่เราคำนวณหรือไม่ โอ้โห ลงอย่างสวยงามครับ ตามลายแบบสวยๆครับ ก็ตามที่เพื่อนๆเห็นตามตัวอย่างไปนะครับ ว่าถ้าเกิดระยะมันไม่ค่อยห่างมากเนี่ย เราก็พอจะกะด้วยสายตาง่ายอยู่ครับ แต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นระยะที่เกิน 15 หลา 20 25 ผมว่าตัวใครตัวมันเถอะครับ เอาละครับสำหรับนักเรียนที่ตามไม่ทันนะครับ เดี๋ยวครูจะมาทบทวนสูตรกันอีกครั้งสำหรับข้อแรกให้นักเรียนแปลงค่าพัตให้เป็นเปอร์เซ็นต์เสียก่อน โดยการคำนวณก็คือ ใช้ค่าพัตรวมของตัวละครนั้นๆนะครับ คูณ 100 จากนั้นหารด้วย 1,000 จากนั้นเมื่อนักเรียนลงสนามจริงแล้วเนี่ยเราจะได้ค่าต่างๆมาเพื่อใช้ในการคิดคำนวณ โดยค่าที่ได้จะนำมาแทนในสูตรสมการดังต่อไปนี้ ช่องระยะห่างระหว่างปากหลุมกับเส้นตี หารด้วยค่าพัตที่แปลงเป็นเปอร์เซ็นต์ หาร 100 อย่าลืมนะครับว่าทำในวงเล็บก่อน ก็จบกันไปนะครับสำหรับสูตรการคิดคำนวณแบบนักวิทยาศาสตร์กันเลยทีเดียวแหมเล่นเกมตีกอล์ฟก็ต้องมีการคำนวณบ้างเล็กน้อยนะครับ ใช้ความคิดใช้สมองในการเล่นครับ ก็ถือว่าเป็นการฝึกที่ดีครับ อย่างที่ผมเคยเกริ่นไว้ในหลายๆคลิปนะครับน่าจะ2คลิปก่อนว่ามาติน่าคือตัวละครที่จะมีค่าพัตสูงที่สุดในเกม เพราะว่าถ้าเกิดเธอเลเวล50 แล้วแล้วก็เธอจะได้ค่าพัตเพิ่มอีก 100 ครับ ผมคาดการเอาไว้เล่นๆนะครับว่าอนาคตเนี่ยมาติน่าอาจจะมีค่าตัวนี้เกิน 400 อาจจะแตะ 500 600 ได้เลยครับ ก็ต้องรอดูแล้วก็อัปเดตกันต่อไปครับ มาถึงช่วงท้ายคลิปเนี่ยมีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกเอาไว้ก่อนนะครับ ว่าผมได้ตั้งสมมุติฐานเอาไว้เท่านั้นนะครับว่าค่าพัตเนี่ยน่าจะเต็มที่สูงสุด 1,000 นั่นจึงเป็นที่มาของสูตรสมการพวกนี้ครับ ดังนั้นอนาคตถ้าเกิดมันมีสูตรที่ถูกต้องมากยิ่งกว่าออกมาเนี่ยขอให้ยึดตามสูตรในอนาคตนั้นนะครับแต่มั่นใจเลยครับว่าสูตรณปัจจุบันนี้วันที่ 13 เดือนกุมภาพันธ์ 2564 ณ ปัจจุบันนี้นะครับ สูตรนี้ค่อนข้างโอเคครับ ผมลองแล้วมันใช้ได้อะประมาณ 80% คือมันตีลงครับ เวลาที่เราจะตีไม่ลงก็มีแค่เรากะแรงผิด แรงไปหรือว่าเบาไปนะครับ อะไรพวกนี้เท่านั้นครับ ไม่งั้นก็อีกแบบครับช่วงที่เราแบบลนมากๆครับ ตอนที่ตีกับคนจริงๆ แล้วมันมีเวลามาบังคับเนี่ยมันจะตีไม่ทันอ่ะ มันก็อาจจะมีแบบวืดบ้างครับ ไม่เป็นไรฮะ แม้ก็จบกันไปครับสำหรับคลิปนี้ยาวเลยแหมผมใช้เวลาทำครึ่งวันได้เลยนะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ ที่เข้ามาติดตามชมนะครับ ใครมีเทคนิคดีๆ หรือว่ามีอะไรติชมเนี่ย คอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ วันนี้ลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ
これは秘密。ね。